นะครับผมการสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็ด้วยนะฮะอยู่กับสู่ช่วงในโซซตี้เช่นเคยและตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile กันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับผมแพ็กมาใหม่นะ Top Event นะฮะโอ้โหของเข้ามาใหม่โคตรเยอะเลยคนดูนาซาก็มานะครับผมคอมพานีก็มานะคานาวาโลนี่ก็คือผมได้ไปแล้วนะไม่ได้อยากได้ละตัวที่อยากได้ที่สุดก็คือนาซานี่แหละนะฮะแล้วก็ตัวอื่นๆอีกมากมายนะครับผมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะโอ้โหมันไทเดลิกอะไรอย่างนี้นะฮะมาคัตแรดฟอร์ดก็มาเดี๋ยวเรามาสุ่มพร้อมกันดีกว่านะครับผมทั้ง2แพ็คเลยนะฮะใน ID หลักก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะครับผมส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยทั้ง Powerpay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมแพ็กเกจใหญ่สุด 3,700 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นหรือไม่เกิน 3,150 บาทส่วนทางด้านของ Star Pass 729 บาทเหลือเพียง 645 บาทเท่านั้นแพ็กเกจดีๆราคาถูกๆแบบนี้นะฮะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยมีแอดมินคอยตอบคำถามคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนเดิม และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเล่นเกมมือถือผ่าน PC นะครับผมแนะนำเลย LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะฮะเล่นได้ทั้ง PUBG Free Fire Quanta ROV นะครับผมนะเกมเก็บเลเวลอย่าง Cabal Mobile Ragnarok Origin และเกมอื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงเกม FC Mobile ที่เล่นอยู่ณขณะนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เช่นกันรวมไปถึงการแยกหน้าจอนะครับผมนะเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเล่นหลายจอนะครับผมก็แนะนำแอปตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะลื่นไหลไม่มีสะดุดนะฮะทางด้านของการใช้ทรัพยากรนะฮะหรือว่าพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากแพ็คเล็กก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมตัวไฮไลท์นะฮะคัดสรรนักเตะ 95 ถึง 101 นะครับผมตัวละครในนี้ก็จะมีทางด้านของนิโควิลเลียม ดานี่โอโมนะครับผมคายวอลเกอร์ไลกาโรนัลโดเมสซี่อะไรพวกนี้นะครับผมนะก็จะเป็นนักเตะที่แบบว่า เข้ามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมนะพวก top 50 top 500 นั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าเป็น TOP Event เนี่ยคือมันจะเป็นนักเตะใหม่นะครับผมก็คือนี่ฮะนักเตะที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผมแต่เสียดายอย่างเดียวไม่มีโดครับผมโด CR7 ไม่ได้อัปเดตเข้ามาแต่ก็ไม่เป็นไรฮะได้นะซาก็ยังดีนะครับผมนะไปฮะเริ่มกันจากแพ็คแรกก่อนเลยก็แล้วกันนะท่านผู้ชม ID นี้โอ้โหดีนะดองแต้มไว้ฮะถ้าไม่ดองไว้นี่เรียบร้อยเลย อุ้ยโรมาลูลูกากูครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูทางด้านของลูกากูก่อนว่าราคาเท่าไหร่นะแต่ว่าน่าจะแพงที่สุดแล้วนะเนาะ98นะไม่ต้องเลือกเยอะหรอกครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าได้ตัวอื่นมาก็ ค่อยเข้าไปดูตลาดเนี่ยถ้าเกิดมัน over เท่ากันนะฮะ โอเคครับผมตัวที่1เข้าทีม รูดิเกอร์ กี่ล้านวะเนี่ย โอ้ดูไม่ได้ด้วย มาท่านผู้ชมมาดูแพ็คนี้กันต่อแต่เสียดายมันได้แค่แบบ12วันกดได้ครั้งเดียวเองนะท่านผู้ชมนะ ไปฮะไม่พูดพร่ำทำเพลง อู้ตัวใหม่ว่ะแล้วก็ โอ้โหไอ้เหี้ยอย่างเกลือเลย เดี๋ยวผมไปดูเดวิดจิโนล่ากับเฮ้ยมันมีเดวิด2ตัวเนาะ เดวิด ST กับจิโนล่าแล้วก็คาวานี่นะครับผมนะ ST กับ LW โอ้โห หมดความหวังแล้วนะซาผมเนี่ย ST กับอันนี้98นะครับผมนะ99ยังไม่ได้เลยได้98นะท่านผู้ชมมันเห็นตังค์ผมเยอะเลยไงก็ไม่รู้เฮ้ยไอตัวนี้ อ๋อนี่18ล้านดูดิคนได้เยอะมากครับผม อันนี้30ล้านนะ แล้วก็เมื่อกี้มีอะไรอีกนะ98 ดอนเยลมาเลนได้เมื่อวานนะครับผมนะ โหมันมีแต่ตัวแบบ จิโนล่า34ล้านโอเคเอาเดวิดจิโนล่ามาก็แล้วกันนะ ID นี้ 100M ยังไม่ถึงเลยคนดูน้ำตากูจะไหล อ่ะคาวานี่ก็ไม่น่าเยอะหรอก เดวิดนี่คนได้เยอะมาก โอเค เดี๋ยวไปรับของก่อนนะครับผมนะ ตอนนี้การรายวัน ตัวที่1โอเคฮะลูดิเกอร์ครับผมตัวแรก กี่ล้านวะ36ล้านครับผมโอเค อุ้ยเกือบ100อยู่นะถ้า2ตัวนะ ตัวนี้ 36.7 ตัวที่2ฮะ โอเคครับผม เดวิดจิโนล่า อันนี้อีก34ล้านนะฮะ ก็ประมาณ 70M หักภาษีแล้วก็เหลืออยู่60กว่านะ เหลือ60กว่า M เนี่ยเดี๋ยวได้เสริมทัพเสริมตำแหน่งอีกแล้ว ผมว่าผมจะดัน over ให้มันถึง106เลยไง ID ไก่นะครับผมเดี๋ยวผมค่อยไปดอง อันนี้อุ้ย38ล้านว่ะราคากำลังพุ่งนะเนี่ย 50 ล้านเลยเหรอ เดี๋ยวผมดูมัดเคดิโอ้ยมัดเคผมมีด้วยท่านผู้ชม38ไป50เลยว่ะ ไป53ด้วยซ้ำอะ50ไป60 66เดี๋ยวผมตีเม็ดขึ้น ตีเม็ดละขาย ตัวนี้30 30ไป47 47แล้วก็ไป60ตัวนี้ไป60ตัวนี้ไปเท่าไหร่60กว่าเดี๋ยวผมตีเลย ตีขายคุ้มกว่า ราคานักเตะมันร่วงเยอะเกินไง นี่ ลูดิเกอร์ ตีไปเลยฮะ เราสายแบบเอากำไรอยู่แล้ว จริงๆจิโนล่าเราเก็บไว้ก่อนก็ได้นะท่านผู้ชม เก็บไว้แล้วก็รอไป หามัดเคสัก2ตัวอย่างเงี้ยเราก็ขายทีเดียว กำไรมันเยอะไง หักภาษีแล้วก็ยังคุ้มอยู่อ่ะเกิน 20M อยู่อ่ะ เดี๋ยวขายตัวนี้ไปก่อน ถ้าเมื่อกี้ถ้าไม่มีมาร์เคนี่ขายได้35นะหักภาษีแล้วมันหา34 35M อ่ะไม่คุ้มเลย นี่แหละคุ้มสุด65ขายไปเลยฮะ ส่วนอันนี้รอไปก่อนนะครับผมคนขายเยอะด้วยเนี่ยท่านผู้ชม รอมาร์เคอีกสัก2ตัวตีขึ้นแล้วก็ค่อยขายนะฮะเนี่ยคุ้มสุดนี่ได้มาละ58ล้าน แล้วก็คิงอันนี้นะครับผมเดี๋ยวรอขายไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ออกตัวนี้ ตัวพาร์ทนะ เงินเกือบ 200M ละคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันคนดูเดี๋ยวรอผมไปปั๊มทางด้านของ ID อีก ID หนึ่งก่อนนะครับผมเหลืออยู่อีก4 ID นะแต่ว่าคนเนี่ยจะมาถามซื้ออีก2 ID เดี๋ยวดูก่อนว่าจะขายหรือเปล่านะฮะเป็น ID รองเนาะ ID ผมมีอยู่5 ID ไงเดี๋ยวรอถ้าเกิดว่าไม่ได้ขายนะฮะเดี๋ยวจะมาสุ่มให้ดูก็แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยนะทาง Powerpay แล้วก็ PowerGacha นะฮะลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ24ชั่วโมงใครยังไม่ได้จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม